สวัสดีครับทุกคนพอดีพี่ไปเจอบทความนะครับในกลุ่มไลน์นะครับที่เขาแชร์มาแล้วก็ชอบมากนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ส่งต่อกันฟังนะครับผมบทความนี้นะครับมีชื่อว่าความสัมพันธ์กับความผูกพันมีความแตกต่างกันอย่างไร ก็เรื่องมีอยู่ว่านะครับมีนักข่าวคนหนึ่งนะครับไปถามพระอาจารย์รูปหนึ่งว่า พระอาจารย์ครับระหว่างความสัมพันธ์กับความผูกพันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร เมื่อพระอาจารย์ท่านได้ยินนะครับท่านก็ยังไม่ตอบแต่ท่านถามกลับไปว่า คุณเป็นคนที่ไหนเหรอ นักข่าวก็เลยตอบว่าผมเป็นคนนิวยอร์กครับ จากนั้นพระอาจารย์ก็ยังไม่หยุดถามนะครับพระอาจารย์ถามต่อไปว่าครอบครัวคุณมีกี่คนเหรอ นักข่าวก็เลยตอบไปว่า ครอบครัวผมตอนนี้มี5คนครับมีคุณพ่อ1พี่ชาย3น้องสาว1ส่วนคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วครับ และจากนั้นนะครับพระอาจารย์ก็ถามต่อว่าครอบครัวคุณสนิทกันมากไหม ซึ่งถ้าเกิดใครเข้าใจนะครับว่าคำถามเนี้ยมันเป็นคำถามที่ไม่ควรถามนะครับในวัฒนธรรมฝรั่งเพราะเขาถือว่าเป็นเรื่องของความ private นะครับแต่ว่าพระอาจารย์ก็ยังถามอยู่นะครับเหมือนกับการที่เราไปถามฝรั่งนะครับว่าเฮ้ยวันนี้คุณกินข้าวมาหรือยังนะครับ คือสำหรับคนไทยเราก็แบบเฉยๆใช่ไหมครับแต่ถามฝรั่งว่าเฮ้ยนี่มันเรื่อง private ส่วนตัวของฉันคุณอย่ามายุ่งฉันจะกินข้าวไม่กินข้าวก็เรื่องของฉันสิ ซึ่งอันนี้นะครับต้องเข้าใจนะครับในเรื่องของบริบทของวัฒนธรรมด้วย ฝรั่งก็บอกว่าก็สนิทกันในระดับหนึ่งครับ พระอาจารย์ก็เลยถามต่อไปนะครับว่า ครอบครัวของคุณเนี่ย พบกัน พร้อมหน้าเนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ นักข่าวก็เลยตอบไปนะครับว่า2 ปีก่อนครับในวันคริสต์มาส ซึ่งถ้าเกิดใครอ่านบทความช่วงนี้นะครับคุณจะเข้าใจเลยว่าครอบครัวนี้ไม่ได้สนิทกัน เพราะอะไรครับวันคริสต์มาสเนี่ยเปรียบเสมือนวันสงกรานต์นะครับซึ่งไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับทุกคนจะต้องกลับไปเจอหน้ากันดังนั้นนะครับเมื่อถึงวันสงกรานต์เราถึงเห็นนะครับเหตุการณ์รถติดเต็มถนนนะครับเพราะทุกคนยังไงก็ต้องกลับบ้านไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเพราะถือว่าเป็นวันของครอบครัว เราจะพบหน้ากันหลักๆก็ปีละครั้งครับงั้นทุกคนต้องกลับไป โอเคครับเมื่อได้ยินอย่างเงี้ย ก็จะเข้าใจแล้วว่าครอบครัวนี้ความจริงไม่ได้สนิทกันเพราะว่าถ้าเกิดสนิทกันมันต้องเจอทุกคริสต์มาสทุกคริสต์มาสทุกคริสต์มาสมันจะมีทางเว้น2 ปี ดังนั้นนะครับพระอาจารย์ก็ถามต่อไปว่า คุณได้ ดูแลคุณพ่อคุณจริงๆจังๆเนี่ย ปีหนึ่งกี่วันเหรอ คุณได้ ซื้ออาหารไปฝากคุณพ่อคุณเนี่ย กี่ครั้งต่อปี คุณได้มีโอกาสนั่งกินและถาม สารทุกข์สุขดิบของคุณพ่อว่าวันนี้คุณพ่อสบายดีหรือเปล่าครับ ปีหนึ่งกี่ครั้ง เมื่อนักข่าวได้ยินคำถามอย่างนี้แล้วครับนักข่าวก็รู้สึก เจ็บหัวใจนะครับเพราะว่ามันเป็นคำถามที่ เขาไม่รู้จะตอบยังไงเพราะเขาไม่ได้ดูแลคุณพ่อเลยจากนั้นนะครับเขาก็เลยร้องไห้ออกมา เมื่อพระอาจารย์เห็นเขาร้องไห้นะครับพระอาจารย์ก็เลยตอบไปว่า ฉันขอโทษนะที่คำถามของฉันเนี่ยทำให้คุณเสียใจและร้องไห้ออกมาแต่คำถามที่ฉันถามคุณนี่แหละ คือคำตอบที่คุณกำลังต้องการได้จากฉัน ความสัมพันธ์มันก็คือสถานะ ผู้ชายคนหนึ่ง ให้กำเนิด คุณขึ้นมาเขาก็กลายเป็นพ่อคุณ คนที่เกิดมาจากพ่อลูกเดียวกัน ก่อนหน้าคุณเขาก็เรียกว่าพี่ของคุณ แต่ความผูกพันคือเรื่องของใจกับใจ นั่นก็คือความห่วงหาอาทรซึ่งมีให้แก่กัน มันถึงทำให้คุณร้องไห้ เมื่อนักข่าวได้ยินอย่างนี้ครับ ก็บอกว่าขอบคุณมากครับพระอาจารย์ที่ทำให้ผมได้คำตอบ แล้วบทความนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี่ยมันก็แค่สถานะ แต่ความผูกพันเนี่ยมันเรื่องของใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทุกวันนี้นะครับ คนก็อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับ คนก็ใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริงนะครับ ใน Facebook ใน Instagram มากขึ้น โดยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะละเลยคนที่สำคัญออกไปนะครับ ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ คือ Facebook กับอินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือนะครับ หรือ YouTube ก็เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับในการสื่อสารนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไม่ลืมนะครับ ว่าให้เราควรจะใช้เครื่องมือในการสื่อสารนะครับ ให้เกิดประโยชน์และอย่าสื่อสารกับคนอื่นมากเกินไปจนลืมคนใกล้ตัวนะครับ แบบนักข่าวที่เขาถามพระอาจารย์รูปนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจบบทความนี้ไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงจะได้ ความรู้กันไปนะครับ แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆกันไป โอเคแล้วครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ